สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูอาร์มนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะลูก เรื่องแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียว นะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 นั่นเองของหน่วยนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งที่ 3 เราจะเรียนเรื่องอะไรนะลูก เราจะเรียนนะครับ เรื่องการเขียนแผนภูมิรูปภาพ นั่นเอง การเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ เมื่อวานนี้ เราเรียนเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมลูก วันนี้จึงเป็นการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนต้องสามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพได้ การเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ จะต้องมีชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิ และข้อกำหนด ข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ สามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพ โดยใช้ข้อกำหนดที่แตกต่างกัน จำนวนรูปภาพที่เขียนในแผนภูมิรูปภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับข้อมูลและข้อกำหนด ดังนั้นนะครับ นักเรียนต้องเขียนข้อกำหนดเอง ข้อกำหนดนี้นะครับ การที่เราจะกำหนดขึ้นมาได้ เราต้องดูข้อมูลก่อนนะลูกว่าข้อมูลมีจำนวนเท่าไหร่ ถ้าพูดแบบนี้นักเรียนอาจจะงงนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างเป็นแบบไหนนะลูก ตัวอย่างนะครับ ครูสอบถามนักเรียนชั้นป.3 เกี่ยวกับขนมที่ชอบ ได้ข้อมูลดังนี้ ชอบกินเค้ก 21 คน ชอบกินขนมโตเกียว 12 คน ชอบกินเยลลี่ 18 คน ชอบกินโดนัท 24 คน และก็ ชอบกินคัพเค้ก 9 คนนะครับ นี่คือนักเรียนชั้นป.3 ทั้งหมดที่ชอบกินขนมแต่ละอย่างนะลูก ต่อมา ก่อนเขียนแผนภูมินะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะกำหนดรูปภาพ 1 รูป แทนจำนวนนักเรียนกี่คน เราจะกำหนดยังไงอ่ะอยู่ๆเราพูดขึ้นไปเลยได้ไหมลูกว่าไอ้กำหนดรูปภาพ1รูปแทนจำนวนนักเรียน10 คน ไม่ได้นะครับ เราต้องพิจารณาข้อมูลแต่ละรายการก่อน เราแต่ละรายการคือรายการข้อมูลที่เราหาได้ทั้งหมดนะครับ ว่าชอบกินเค้กชอบกินเยลลี่เท่าไหร่ชอบกินคัพเค้กเท่าไหร่ เราต้องพิจารณาข้อมูลก่อนนะครับ จากนั้น นะครับ เราหาจำนวน ที่หารกับข้อมูลเหล่านี้ลงตัวทั้งหมดนะลูก เช่นข้อนี้นะครับ ตัวอย่างข้อนี้ เราใช้3หารลงตัวนั่นเอง 3สามารถหาร21ลงตัว 3หาร18ลงตัว 3หาร9ลงตัว 3หาร12ลงตัว แล้วก็3หาร24ลงตัวนะครับ เราต้องหาตัวสักตัวหนึ่งที่สามารถหารข้อมูล เหล่านี้ลงตัวทั้งหมดนะครับ ข้อนี้ก็เป็น3นั่นเอง3สามารถหารทุกอย่างลงตัวหมดเลย ดังนั้นนะครับเราจึงกำหนดว่า1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คนนะครับ กำหนด เราจะกำหนดให้1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คน ชอบกินเค้ก21คน ชอบกินเค้ก21คนแทนด้วยรูปภาพกี่รูปลูก เราก็นำ21หาร3นะครับ3คูณอะไรได้21ลูก3 7 21ดังนั้น ใช้แค่7รูปนะครับ จากที่เราจะต้องวาดคน21คนกลายเป็นวาดแค่7รูปแค่นั้นเอง ต่อมา ชอบกินขนมโตเกียว12คนแทนด้วยรูปภาพ12หาร3เท่ากับเท่าไหร่ลูก12หาร3ได้เท่ากับ4รูปนั่นเอง ชอบกินเยลลี่18คนแทนด้วยรูปภาพ18หาร3เท่ากับ6รูป ชอบกินโดนัท24คน แทนด้วยรูปภาพ24หาร324หาร3ได้เท่ากับ8รูปนั่นเอง หานะครับ ง่ายๆเลยถ้าเป็นเลขง่ายๆแบบนี้นะครับนักเรียนท่องสูตรคูณเลยลูกแม่3 3คูณอะไรที่24เช่น3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 8 24แสดงว่าเราต้องวาดรูปทั้งหมด8รูปนั่นเองนะครับ การหารง่ายๆแบบนี้สามารถท่องสูตรคูณเอาได้เลยนะครับ ชอบกินคัพเค้ก9คน 9คนแทนด้วยรูปภาพ9หาร3ไหนนักเรียนลองท่องสูตรคูณแม่3ลูก3คูณอะไรได้9ครับ3 1 3 3 2 6 3 3 9ดังนั้นนะครับ เราจะวาดรูป วาดรูปทั้งหมดกี่รูปลูกข้อนี้9คนนี่3รูปนั่นเอง นักเรียนครับแล้วก็ ถ้านักเรียนบางคนท่องสูตรคูณไม่ได้นะลูก ในสมุดนะครับด้านหลังหลังสุดนะลูกปกด้านหลังจะมีสูตรคูณอยู่นะครับนักเรียนสามารถฝึกท่องนะลูกเพราะว่าสูตรคูณเนี่ย เราจะใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ในการเรียนตลอดนะครับ การคูณ นักเรียนต้องท่องสูตรคูณได้การหารนักเรียนก็ต้องท่องสูตรคูณได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บางเรื่องก็ต้องใช้สูตรคูณนะลูกสูตรคูณสำคัญมากนะครับถ้านักเรียน คนไหนยังท่องไม่ได้หรือท่องไม่คล่องนะครับฝึกท่องด้วยนะครับเนาะ เราจะเขียนแผนภูมิ รูปภาพแสดงจำนวนนักเรียนป .3 นะครับที่ชอบกินขนมชนิดต่างๆโดยกำหนดเป็นรูปสามเหลี่ยมแทนจำนวนนักเรียน3คน ดังนี้นะครับ นักเรียนสามารถกำหนดรูปเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นรูปหัวใจรูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมแต่ครูกำหนดเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ครูกำหนดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ จำนวนนักเรียนชั้นป .3 ที่ชอบกินขนมชนิดต่างๆในกรอบสีเหลืองนี้นะครับเราเรียกว่าชื่อแผนภูมิ จำได้ไหมครับว่าแผนภูมิจะต้องประกอบด้วยชื่อแผนภูมิตัวแผนภูมิแล้วก็กำหนดให้นะครับตอนนี้เรามีชื่อแล้วชื่อนะครับจะบ่งบอกว่าแผนภูมินี้เกี่ยวกับอะไรนะลูก นี่คือตัวแผนภูมิของเรานะครับเค้กเมื่อกี้เราบอกว่า นักเรียนที่ชอบกินเค้กใช่ไหมลูก21คนกำหนดให้ ช่องสามเหลี่ยมเนี่ย1ช่องรูปสามเหลี่ยม1ช่องแทนจำนวนนักเรียน3คน ดังนั้นเราต้องวาดทั้งหมด7นะครับ7รูปสามเหลี่ยม7อัน ต่อมาขนมโตเกียวเราต้องวาดทั้งหมด4รูป เยลลี่วาดทั้งหมด6รูป โดนัทวาดทั้งหมด8รูป ต่อมาครับเค้กสุดท้ายเลย วาดทั้งหมดรูปสามเหลี่ยม3รูปนะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับนักเรียนสามารถใช้เป็น สี่เหลี่ยมวงกลมหัวใจใครชอบวาดรูปอะไรหนูสามารถวาดไปได้เลยนะลูก แต่ว่าทุกช่องต้องเป็นรูปเดียวกันนะครับ สิ่งสุดท้ายเลยของรูปแบบแผนภูมิรูปภาพนะครับก็คือกำหนดให้ เราต้องมีกำหนดให้นะครับ แผนภูมินี้เขากำหนดให้รูปสามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คนนั่นเอง3คนนะครับ แล้วแต่แผนภูมินะลูกว่าแผนภูมินั้นจะมีกำหนดให้เป็น แทนเท่าไหร่นะครับไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง3คนทุกแผนภูมินะครับ แล้วแต่นักเรียนจะกำหนดเลยโดยที่ต้องดูว่า ข้อมูลเหล่านั้นใช้อะไรถึงจะลงตัวที่สุดนะครับ เอามาดู ตัวอย่างต่อมานะครับเขาบอกว่าให้สร้างแผนภูมิรูปภาพจากข้อมูลต่อไปนี้ ผักที่นักเรียนชั้นป .3 เก็บได้ในวันศุกร์เป็นดังนี้นะครับ ต้นหอม40ต้น กวางตุ้ง15ต้น คะน้า35ต้น ต้นหอม ซ้ำนะครับครูขออภัยนะลูก ครูจะพิมพ์ครูพิมพ์ผิดพลาดเองนะครับ20ต้น หน่อไม้ฝรั่ง30ต้น ถ้านำข้อมูล เหล่านี้นะครับมาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพจะใช้ชื่อแผนภูมิว่าอะไรดีลูก จากข้อมูลเหล่านี้ เราใช้ชื่อแผนภูมิว่าอะไรดีครับชื่อแผนภูมิเนี่ยจะต้องบ่งบอกว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ชื่อแผนภูมินะครับคือ จำนวนนักเรียนชั้นป .3 เก็บ จำนวนผักที่นักเรียนชั้นป .3 เก็บได้ในวันศุกร์นั่นเอง ตรงนี้นะครับคือชื่อแผนภูมิของเรา นักเรียนสังเกตไหมครับชื่อแผนภูมิ จะเป็นเหมือนกับ ไกด์ว่าเนี่ยข้อมูลแผนภูมิรูปภาพของเราเนี่ย คืออะไรพออ่านชื่อแผนภูมิปั๊บเราก็รู้ได้เลยนั่นเองนะครับ เรามาสร้างแผนภูมิจากข้อมูลดังต่อไปนี้กัน กำหนดให้ ช่องสี่เหลี่ยม1ช่องนะครับแทนจำนวนผัก5ต้น แทนจำนวนผัก5ต้น นักเรียนชั้นป .3 เก็บได้ในวันศุกร์เป็นดังนี้ผักนักเรียนชั้นป .3 ที่เก็บได้ในวันศุกร์เป็นดังนี้ ต้นหอม40ต้นนักเรียนคิดว่าแทนด้วยรูปภาพ กี่รูปดีถ้า แทนด้วยจำนวนผัก5ต้นนะลูก แล้วก็นำ40หาร5ใช่ไหมครับ40หาร5ได้เท่ากับ8รูป กวางตุ้ง15ต้นแทนด้วยรูปภาพ15หาร5 15หาร5ได้เท่าไหร่ลูก ได้3รูปใช่ไหมลูก ข้อเมื่อกี้ตัวอย่างข้อที่1เรื่อง ขนมที่นักเรียนชอบนะครับเราใช้3ใช่ไหมลูกเราใช้กำหนดให้ช่องสามเหลี่ยมแทนจำนวนผัก จำนวน นักเรียนที่ชอบ ขนม3คนแต่พอมาเป็นข้อนี้เราใช้เป็น5ใช้เป็น5เพราะว่า5สามารถหารข้อมูลเหล่านี้ลงตัวนั่นเองนะครับถ้าใช้3เนี่ย มันก็จะหารไม่ลงตัวนั่นเอง คะน้า35ต้นแทนด้วยรูปภาพ35หาร5เท่ากับ7รูป ต้นหอม20ต้นแทนด้วยรูปภาพ20หาร5เท่ากับ4รูป เรามีต้นหอม2อันใช่ไหมครับ ครูผิดพลาดเองนะลูกครูขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาหน่อไม้ฝรั่ง30ต้นแทนด้วยรูปภาพ30หาร5เท่ากับ6รูปตอนนี้นะครับเราได้รูปภาพทั้งหมดแล้วว่าเราจะต้องวาดกี่รูปนั่นเอง นักเรียน ทีนี้เรามา ทำแผนภูมิรูปภาพกันดีกว่าว่าแผนภูมิรูปภาพของเราพอจัดทำแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีคือชื่อแผนภูมิก่อนใช่ไหมครับชื่อแผนภูมิจะต้องบอกว่าแผนภูมินี้เกี่ยวกับอะไร นะดังนั้นนะครับชื่อแผนภูมิของเราก็คือ แผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนผักที่นักเรียนชั้นป .3 เก็บได้ในวันศุกร์ นี่คือชื่อแผนภูมิของเรานะครับ ต่อมา ตรงนี้คือตัวแผนภูมิของเรา ต้นหอม วาดสี่เหลี่ยม8รูปนะครับ กวางตุ้ง วาดสี่เหลี่ยม3รูป คะน้าวาดสี่เหลี่ยม7รูป ต้นหอมวาดสี่เหลี่ยม4รูป หน่อไม้ฝรั่ง วาดสี่เหลี่ยม6รูปนะครับ ตรงนี้คือตัวแผนภูมิของเรา ตัวแผนภูมิของเรานะครับ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ อย่าลืมนะลูก รูปในแต่ละช่องจะต้องเหมือนกันนะครับ แต่จำนวนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอยู่ที่ข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ เรามีชื่อแล้ว มีตัวแผนภูมิแล้ว สิ่งสุดท้ายเลย ที่เวลาเราจะทำแผนภูมิรูปภาพขาดไม่ได้ก็คือกำหนดให้นั่นเอง กำหนดให้ สี่เหลี่ยมแทนจำนวนผัก5ต้นนั่นเอง ตรงนี้นะครับ ถ้าครูให้เรา ทำแผนภูมิรูปภาพตรงกำหนดให้นักเรียนสามารถกำหนดได้เองเลยนะลูก ดูจากจำนวนของข้อมูลที่ครูให้ไปนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่3กันตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เขาบอกให้เราสร้างแผนภูมิรูปภาพจากข้อมูลต่อไปนี้ จากข้อมูลต่อไปนี้ จาก2ข้อที่เราทำมานะครับ นักเรียนพอที่จะ เข้าใจได้บ้างหรือยังลูก พอที่จะเข้าใจบ้างแล้วใช่ไหมครับ ข้อนี้นะครับกำหนดให้ช่องสี่เหลี่ยมสีแดง แทนจำนวนผัก10ต้น เมื่อกี้5ต้นใช่ไหมลูก ข้อนี้10ต้น ผักที่นักเรียนเก็บได้ในชั้นป.3 นะครับ เก็บได้ในวันศุกร์เป็นดังนี้ ต้นหอม40ต้น เมื่อกี้ช่องสี่เหลี่ยมเราแทนจำนวนผัก5ต้นใช่ไหมลูก แต่ข้อนี้ครูแทนจำนวนผัก10ต้นเลย มาดูกันถ้าครูแทน10ต้นจะเป็นยังไง ต้นหอม40ต้นแทนด้วยรูปภาพ เราต้องนำ40เนี่ยหารกับอะไรลูก หาร10นั่นเองนะครับ หาร10เท่ากับ4รูป กวางตุ้ง15ต้นแทนด้วยรูปภาพ15หาร10เท่ากับ1รูปกับอีกครึ่งรูปนั่นเองใช่ไหมลูก เพราะครึ่งหนึ่งก็คือ5นั่นเอง คะน้า35ต้นแทนด้วยรูปภาพ35หาร10 35หาร10ก็จะเท่ากับ3รูปกับอีกครึ่งรูปนะลูกครึ่งรูป ต้นหอม20ต้นแทนด้วยรูปภาพ20หาร10เท่ากับ2รูป หน่อไม้ฝรั่ง30ต้นแทนด้วยรูปภาพ30หาร10 30หารด้วย10นะลูกจะเท่ากับ3รูป ตอนนี้เราได้ จำนวนรูปภาพที่เราต้องวาดแล้วใช่ไหมครับนักเรียนสังเกตไหมลูกถ้าเราใช้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนผัก10ต้นเนี่ย เราหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับเพราะว่าเราหาร15ไม่ลงตัวดังนั้นเราต้องวาดอีกครึ่งรูป อาจจะคิดยากขึ้นนะครับดังนั้นถ้านักเรียนต้องการที่จะให้มันหาร ง่ายๆวาดรูปง่ายๆนะลูก หาตัวที่มันสามารถหารข้อมูลเหล่านี้ได้ลงตัวนะครับ จะวาดง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ข้อนี้ครูยกมาเป็นตัวอย่างให้ดูนั่นเองถ้าแทนด้วยจำนวนผัก10ต้น อย่างแรกเลยชื่อนะครับครูต้องการชื่อเดิมเลยใช่ไหมลูก ชื่อเดิมก็คือแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนผักที่นักเรียนชั้นป .3 เก็บได้ในวันศุกร์นี่คือชื่อเดิมของเรานะครับ ต่อมาตัวแผนภูมิเป็นแบบไหน เหมือนเดิมเลยตัวแผนภูมินะครับต้นหอมต้องวาด4รูป กวางตุ้ง ต้องวาด1รูปกับอีกครึ่งรูปใช่ไหมลูกครึ่งรูปก็มีสี่เหลี่ยมแค่ครึ่งเดียวนั่นเอง คะน้า วาด3รูปครึ่งนะ3รูปก็อีกครึ่งรูป ต้นหอมวาด2รูป หน่อไม้ฝรั่ง วาด3รูป นะครับนี่คือตัวแผนภูมิของเรา เราได้ตัวแผนภูมิแล้วสุดท้ายก็ต้องมีอะไรลูกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยมีชื่อมีตัวแผนภูมิแล้วก็ กำหนดให้นะครับ กำหนดให้ ช่องสี่เหลี่ยมสีแดงช่องสี่เหลี่ยมสีแดงแทนจำนวนผัก10ต้นนั่นเอง ตัวอย่าง3ตัวอย่างที่เราทำมานะครับ นักเรียนอาจจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมลูกว่าเราจะต้องกำหนดให้เนี่ย1รูปแทนจำนวนผักกี่ต้นหรือแทนจำนวนใดๆกี่ต้นดีนะครับ นักเรียนสามารถกำหนดขึ้นมาได้เองโดยที่พิจารณาจากข้อมูลเหล่านั้นว่าใช้อะไรหารลงตัวนะครับ นักเรียนสามารถใช้รูปอะไรก็ได้นะลูกไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับใครวาดเก่งหนูอาจจะวาดเป็นรูปพระอาทิตย์พระจันทร์ต้นไม้จักรยานมอเตอร์ไซค์ แล้วแต่นักเรียนจะจินตนาการนะครับ วาดได้เลยแต่ว่านักเรียนต้องวาด แต่ละช่องเป็นรูปเดียวกันนะลูก จะไม่วาดรูป ช่องของต้นหอมเป็นรูปมอเตอร์ไซค์แต่กวางตุ้งเป็นรูปจักรยานแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดทุกช่องนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้องเป็นรถยนต์ทุกช่องถ้าเป็นพระอาทิตย์ก็ต้องเป็นพระอาทิตย์ทุกช่องนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ การบ้าน ทำในแบบฝึกหัดหน้า123นะลูกหน้า123เขาบอกว่า ครูสำรวจต้นไม้ที่อยู่บริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนี้ ต้นสัก16ต้นตะแบก12ต้นจามจุรี14ต้นหูกระจง18ต้นราชพฤกษ์4ต้น เขาให้นักเรียนเขียนแผนภูมิให้หน่อยโดยที่นักเรียนต้องเขียนชื่อเอง วาดรูปเองกำหนดเอง จากหน้านี้นักเรียนคิดว่าเราจะกำหนด ให้1รูปแทนจำนวนต้นไม้กี่ต้นดีลูก จากข้อมูลเหล่านี้เลขอะไรหารลงตัวครับ เลข2ใช่ไหมครับดังนั้นนะครับเราจะกำหนดให้1รูปแทนจำนวนต้นไม้2ต้นนั่นเอง สามารถกำหนดให้ง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะลูก ทำการบ้านนะครับใครที่การบ้านยังไม่เสร็จนะครับทำไม่เสร็จด้วยเพราะว่าสัปดาห์นี้มีการบ้านแค่3หน้าเองน้อยมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ